ผมอะโคตรตึงเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยก็เวอร์ไป เอ้ยมึงโหดกันจังอะน้องนักแข่งเก่าปะน่ะ
ผมผมเคยอยู่อีโวด้วย
โอ้ยเอาดี เคยอยู่ไหนนะ
ผม ผมเคยอยู่อีโว
โอ้ย
ผมเป็นเพื่อนพี่แบมโบอ่ะ
เอาจริงเหรอ
จริงผมเล่นกับเขาทุก
เยี่ยมึงก็รุ่นใหญ่เกินน้อง
ผมเล่นกับเขาทุกวัน
โอ้ยดีนะเป็นเพื่อนนึกว่าเขาเป็นลูกศิษย์เอง
เขาผมเอ้ยผมลูกลูกศิษย์ผมมีหลายคนเลยมีบาวันมีอายุโอเค
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่รุ่นใหญ่เกิน
ผมตึงไง
โอ้ยนักเลง คือเองนี่แบบสุดแล้วใช่ไหมแบบว่าสุดๆเลยใช่ไหม
ใช่ ใครด่าผมผมจะให้ จี เอ็ม แบนเลย
จริงเหรอวะ
จริงครับพี่
อ๋อนี่เองรู้จัก จี เอ็ม ด้วยเหรอนี่
รู้จักครับนี่เขาชื่อเบนโตอาโตครับ
อ๋อเหรอโอ้ยนี่ก็รุ่นใหญ่จริงว่ะ
แม่ผมกินปลาผมเคยอยู่แคทเอ็กอาร์ด้วย
อ่า โอ้ย
แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาเตะผมออกครับแสดงว่าผมเขากลัวผมไปฟ้อง จี เอ็ม แล้วก็อันนี้ยกแขน
อ๋อเขาเตะเองออกเพราะว่าเขากลัวเองไปฟ้องเกม
ใช่
โอ้มึงก็สุดเกินไปด้วยวะน้อง
เพราะว่าเขากลัวผมพี่พี่พี่รู้จักพี่ไดโนวะ
โอ้ยไดโนเสาร์ใช่ไหม
ไม่ใช่ไดโนเอ็กอาร์ครับ
อ๋อ รู้อยู่คนนั้นระดับเทพเลยนะน่ะ
นี่สกาผมเอ้ยมีคนมาด้านหลัง ใครยิงใครยิงกูแบนกูแบนกูแบน
โอ้ย
พี่ผมมาช่วยแล้วพี่
ไม่เห็นมีใครเลยข้างหลังอะไรเนี่ยทำไม ทำไมตานี้ฝั่งตรงข้ามไม่กล้าหือเลยวะ มากับเองแน่เลยใช่ปะ
ใช่พี่ผมตึง เหลือไอ้โมโคะคนเดียวพี่เหลือโมโคะยิงมาเลยพี่ยิงมาเลยยิงมาเลย
ก็เกินไปน้อง พี่จะโดนน้องไอ้เหี้ย โอ้โหมากับรุ่นใหญ่ว่ะไอ้เหี้ยสบายเกิน
เนี่ยมากับรุ่นใหญ่ผมอ่ะ
ด้วยสัตว์